ปลาสายเลือดดี ปลาสายเลือดไม่ดี ปลาสายเลือดนิ่ง ปลาสายเลือดไม่นิ่ง ปลาเลือดร้อย ปลาเลือดเจ็ดสิบห้า ปลาเลือดห้าสิบ สายเลือดปลากัด วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง สายเลือดปลากัด ตามมาครับ ถ้าพูดถึง คุณภาพของปลากัด แน่นอนก็จะต้องมีการพูดถึงสายเลือด ก็จะถามกันว่าปลาตัวนี้ สายเลือดดีไหม สายเลือดไม่ดี อะไรคือตัววัดว่าสายเลือดดีสายเลือดไม่ดี สายเลือดที่ดีก็คือ ปลาที่มีสายเลือดที่นิ่ง ที่มียีน ค่อนข้างจะนิ่ง เมื่อนำไปผสมกับ สายพันธุ์อื่นหรือจาก คอกอื่นจากที่อื่น เอาสายเลือดที่ดีนี้ไปผสมกับที่อื่นมันจะมียีนที่นิ่งยีนที่ดีมันก็สามารถจะไปข่มยีน แล้วก็สายเลือดจากตัวอื่น เพื่อแสดงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่ดีของมันออกมา อันนี้ก็คือปลา สายเลือดที่ดี ทีนี้มาพูดถึงสายเลือดปลากัด เวลาพูดถึงสายเลือดปลากัด ถ้าเราพูดถึงในในกรณีผมเคยฟัง พวกสายกัดที่เขาไปกัด ปลากัดกันเขาจะพูดถึงเรื่อง สายเลือดปลากัด มันจะมีคลาสคือมีแบ่งกันอันนี้เลือดร้อย เอามากัดกับเลือดร้อย เลือดเจ็ดสิบห้าเอามากัดกับเลือดร้อยไม่ได้เพราะมันอยู่คนละคลาสกันคนละคนละเกรดกันเรื่องนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจก็คือผมยังไม่ค่อยรู้ลึกแต่ได้ฟังจาก พวกที่ทำสายกัดหรือว่าปลาที่เอาไปกัดกันเขาจะมีพวกเลือดร้อยเลือดเจ็ดสิบห้ามันเป็นคลาสไม่ปลาเจ็ดสิบห้าไม่สามารถไปกัดกับปลาสายร้อยได้ เพราะมันก็จะมีข้อดีข้อด้อยอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้เรามาพูดถึงปลากัดสวยงามปลากัดสวยงามก็เหมือนกัน ปลากัดสวยงามเป็นปลาที่พัฒนามาจากปลาธรรมชาติซึ่งมีสายเลือดร้อยและเราพัฒนามา เรื่อยๆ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 จนเป็นสายเลือดที่นิ่ง เมื่อเป็นสายเลือดที่นิ่งแน่นอนมันคือสายเลือดที่ดีและสายเลือดที่ดีนั้นก็คือสายเลือดร้อย ทีนี้เรามาพูดถึงเลือดร้อย ปลาเลือดร้อย เราซื้อปลามาจากที่หนึ่งเรา เราเอาลายบีดมา เป็นปลาเลือดร้อย อีกที่หนึ่งเป็นปลาเลือดร้อยเหมือนกันเอามาเข้ากันปั๊บ ลูกที่ได้มา มันก็คือห้าสิบ ลูกห้าสิบ ก็คือมีเลือดของพ่อร้อยมีเลือดของแม่ร้อยลูกที่ได้มาคือลูกห้าสิบ อันนี้เราพูดถึงปลากัดสวยงามทั่วไปเมื่อได้ลูกห้าสิบแล้ว เราต้องการให้เป็นสายเลือดที่ดี ก็ต้อง มีการ line breed เข้าไป จากที่เราเอา line breed มา พ่อร้อยแม่ร้อยเข้ามาปุ๊บลูกได้ลูกห้าสิบ ได้ลูกห้าสิบก็คือเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดพ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดแม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกห้าสิบทีนี้ต้องการให้สายเลือดดีขึ้นก็คือใช้วิธี line breed คือตีย้อนเข้าไปกับพ่อ เพื่อเอาเลือดของพ่ออีกห้าสิบมาใส่ เมื่อใส่ปุ๊บ สิ่งที่ได้ก็คือเขาเรียกว่าลูกเจ็ดสิบห้าคือมีสายเลือด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสายเลือดแฝงของฝั่งแม่ เพราะเราตีย้อนไปกับฝั่งพ่ออันนี้คือทำเป็นตัวเลขให้เห็นว่าการทำสายเลือดที่ดี ก็คือ การเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ของสายเลือดนั้นๆเข้าไป อย่างยกตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างที่แรกก็คือ พ่อร้อยแม่ร้อยเอามาเข้ามาปุ๊บลูกออกมาห้าสิบเมื่อได้ห้าสิบเราต้องการเพิ่มความเข้มข้นของสายเลือดเข้าไปอีกก็คือ ใช้วิธีการ line breed ก็คือไล่ F รุ่น เอฟ หนึ่ง ก็คือเอาลูกไปตีย้อนกับพ่อเพื่อเอาเลือดของพ่อมาใส่เข้าไปอีก จึงได้เจ็ดสิบห้าเมื่อได้ลูกออกมา รุ่นที่หนึ่งเป็น เอฟ หนึ่ง เลือดเจ็ดสิบห้าเราก็มาตีย้อนพ่ออีกเพื่อต้องการเพิ่มปริมาณเลือดเข้าไปอีก ตีไปเพื่อเพิ่มปริมาณเลือดเข้าอีก ให้ได้เลือดร้อย อันนั้นคือปลากัดที่ดีก็คือปลากัดที่มีสายเลือดร้อย วิธีการเพิ่มเลือดก็คือใช้วิธี line breed line breed คือการผสมพันธุ์ในเครือญาติก็คือในเครือญาติของเขามีเลือดร้อยอยู่แล้ว เราได้ปลามา ตัวหนึ่ง จากในเครือญาติเขามาหนึ่งตัวเพื่อจะมาผสม มันคือเลือดร้อยแต่เราต้องการ เอาสายเลือดจากที่อื่นเข้ามาใส่ ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ต้องการถ่างสายฝากยีนหรือต้องการจะพัฒนาสายพันธุ์ ปลากัด พัฒนารูปแบบพัฒนาสีสันหรืออะไรก็แล้วแต่เอามาอีก หนึ่งสายก็คือเลือดร้อยจากที่อื่นมาเอามาเข้ากันปุ๊บ ลูกที่ได้ก็คือลูกห้าสิบ อันนี้ก็คือการทำสายเลือด จาก ปลากัด ที่เรามีอยู่ หรือจากที่ไหนๆก็แล้วแต่ ต้องการจะทำให้เป็นเลือดร้อยที่อยู่ใน ฟาร์มของเราในบ้านของเรา ก็คือ ขั้นแรก เอาเลือดร้อยกับเลือดร้อยมาเข้ากันจะได้ลูกเลือดห้าสิบ หลังจากนั้น ลูกห้าสิบเอามา ใช้วิธี line breed เข้ามาปุ๊บเพื่อเพิ่มเลือดเป็นเจ็ดสิบห้าหลังจากได้เจ็ดสิบห้าก็ line breed อีก ก็ line breed อีกไปเรื่อยๆจนกว่า สายเลือดนิ่ง ก็คือเป็นเลือด ร้อย ปลากัดที่ดีก็คือปลากัดที่สายเลือดนิ่ง สายเลือดนิ่งก็คือสายเลือดร้อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ